การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากอยู่ในเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น จากพิธีกรดัง Anakin เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในหนังสั้นการขับรถแบบความเร็วสูง EP ที่ 37 ตอนใหม่ ตอนใหม่นะฮะ ตอนใหม่ก็จะมี จะลงทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับ ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ โอ้ย วันนี้ก็เริ่มวันแรกนะ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กับหนังสั้นการขับรถแบบความเร็วสูง EP ที่ 37 นะ ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับ กับความสนุกและเสียงซิ่ง เสียงรถซิ่งที่ต้องผ่านด่านทดสอบนี้ให้ได้ วันนี้มาสนุกกันต่อ แถมมีแมปใหม่มาขอเข้าร่วม มาขอสนับสนุน โอ้โห ระดับพระเอกนี่มาทำได้เลยนะ เออ บึ้น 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 โอ้ย เร็วมาก เร็วอะ ที่ได้ เงินเนี่ยเป็นแสนและ ใครที่ถ้ามาเล่นใหม่ๆ แล้วจะมีเงินเบื้องต้น 30,000 บาท ถ้าขับรถไปมันก็จะได้เงินเพิ่ม เดี๋ยวมาขับเครื่องบินบ้างดีกว่า เครื่องบิน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย